โอเคครับ ก็สวัสดีจุกกู้ซิกกาดุสกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเติมเงินเข้าสู่แอป Airpay กันนะครับ ก็คืออันเก่าผมก็ลงไปแล้วนะครับสองคลิปแต่ ผมวันนี้ผมก็จะมารวมให้ นะครับผม คือรวมเป็นคลิปเดียวนะครับ เพราะว่าอันเก่าแยก เผื่อจะดูง่ายขึ้นอ่ะ นิดนึงดูอาจจะดูง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ มีคำถามหลายคำถามมากเลย เกี่ยวกับ True Money Wallet ว่าพี่ครับ True Money Wallet เติมเงินเข้าสู่ Airpay ได้ไหมครับ ผมก็ ตอบไปเยอะอยู่นะครับว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ซึ่ง วันเนี้ยผมก็จะมาบอกทุกคนนะว่า ท้ายคลิปอะผมอาจจะ สอน เอ้ย รับเติม True Money Wallet นะครับ ก็คือคิด เฮ้ย เดี๋ยว พูดท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็เข้าสู่เนื้อหาได้เลยนะครับ โอเคครับ หน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่รูปกระเป๋าตังค์นะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ กดคำว่าเติมเงินนะ เฮ้ย มันจะเป็นรูปตัว บี นะครับ ผมกดคำว่าเติมเงิน อันแรกเลยนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารนะครับ พูดไปงั้นแหละ แต่เติมไม่เป็นนะครับ มันคือ มันคือมันซับซ้อนนะครับ ก็คือ ยังไงอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ถูก นี่ก็มีธนาคารเยอะ เยอะอยู่นะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาบอกก็คือ iBanking นะครับ อันที่สองอ่ะ นี่ แต่ก่อนมันมีกสิกรนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมเขาทำแยกออกมานะ ก็คือมันคล้ายๆแบบแอปที่อยู่ในโทรศัพท์เรานะครับ นี่กสิกรก็อยู่ไอ้สีแดงๆคำว่า new นะครับผม คือผมปกติผมเติม K-Pass อยู่แล้วนะครับผม ผ่านนี้แหละ ก็ทุกคนใส่เงินนะครับ หนึ่งร้อยบาท โอ้เอ้ย ขั้นต่ำสองร้อยนะครับ แต่ก่อนมันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่ผมเคยเติมนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เติมแล้ว ก็คือติดติดเรียนนะครับ เย้ รอสักพักนะครับ นี่มาแล้วนะครับผม ก็ให้ทุกคนกดคำว่าต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เติมนะครับ ก็กดคำว่ายืนยันนะครับ ก็เงินก็จะเข้าไประบบเราเรียบร้อยเลยนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้เติมนะ เงินไม่ไม่พอ เราวันหน้านะครับ โอเคครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ ก็คือโค้ดเติมเงิน คิว อาร์ code หากคุณได้รับ คิว อาร์ code ก็นำมาสแกน เฮ้ย นำมานำมาสแกนนะครับ เอ้ย นำมาสแกนนะครับ เออ โอ้ อย่างวะ อันนี้นะครับ หาร้านเคาน์เตอร์นะครับ เฮ้ย ก็ให้ทุกคนเปิดตำแหน่งของตัวเองนะครับผม ผมอยู่กรุงเทพเด้อ แต่ว่า พาไปดูที่ขอนแก่นแล้วกัน คิดฮอดวะ คิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮียน ตรงนี้นะครับ ในตัวเมืองเลย ก็กดค้นหานะ นี่ ก็สิขึ้นหลายหลายอยู่อะ ร้านนิวมาร์ค แล้วก็ร้านนิว ร้านกลมกล่อม โอ้ เยอะว่ะ เยอะอยู่นะครับ ใครอยู่ที่ไหนก็ลองไปดูนะครับผม ร้านกลมกล่อม เสร็จแล้วกดไอ้รูปคิว ที่เป็นรูปงงอ่ะ เป็นรูปโค้งๆงงๆนะครับ นี่ก็ให้เราบอกเบอร์โทร ต่อเคาน์เตอร์นะครับผมแล้ว เบอร์ที่เราเชื่อมกับ Airpay นะครับ แล้วบอกเขาแล้วก็ระบุ ว่าจะเอากี่บาทนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเติมเข้าให้นะ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเคาน์เตอร์ ต่อไป เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ สำหรับอันนี้ผมว่ามันยากยากนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบเป็นรูปภาพให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไปนะครับ เมื่อใส่จำนวนเงินเสร็จแล้ว โอเคครับ ก็ให้ทุกคนกด ดูขั้นตอนการเติมเงินนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงไอ้จุดไฮไลท์เลยนะครับ อันนี้ก็คือยากมากเลย มันจะให้รหัสเรามากรอกอะไรสักอย่างนะครับ ก็เราลองไปทำดูนะครับ อ่านแล้วก็ลองไปศึกษาดู แต่วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับเติมแบบธนาคารก็คือแบบ ให้คุณไปโอนเงินใส่นะครับ แล้วก็เติมแบบในแอป K-Pass นะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ บอกไว้เลย โอเคครับ ต่อไปเราก็มาต่อสำหรับ อันถัดไปเลยนะครับ ก็คือ เซนเพใช่ปะ <laughs> โอ้ ไงหลังอ่านไม่ออกอยู่ โอเคครับ ต่อไปก็ พาไปเบิ่งที่ขอนแก่นครับ ไอ้นี้ก็คล้ายๆแบบ เป็นห้างสรรพสินค้าเปล่า ผมผมว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แบบคล้ายๆแบบ The Mall เซ็นทรัลประมาณนี้นะครับ นี่ก็ โรบินสันขอนแก่น บี ทู เอส โรบินสันขอนแก่น แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็เยอะอยู่นะครับนี่ บี ทู เอส โรบินสันขอนแก่นนะครับ โอ้ ใครที่อยู่ขอนแก่นก็เติมได้เด้อ เสร็จแล้วก็มาดูนะครับ มี บี ทู เอส Top Family Mart ห้างโรบินสัน ราคาเราก็บอกเบอร์นะครับ แล้วก็ระบุราคาตามนี้เลย ร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันนะครับ โอ้โห ก็เติมได้สูงสุด หนึ่งพัน เลย เยอะเด้อ ต่อไปนะครับก็คือ Big C อันนี้น่าจะรวม Big C Mini นำมั้ง รวม Big C Mini ด้วยนะครับ <laughs> รวม Big C Mini นำประซาน ต่อไปนะครับ ก็ รอเบิ่งขอนแก่นเบิ่ง ขอนแก่นมีบ่น้อ ขอนแก่น แต่ผมว่าอำเภอบ้านไผ่มีอยู่นะ เนี่ย เพิ่งสร้างไม่ใช่เหรอ ผมว่า เอ้า บ่เห็นว่ะ ไม่เจอนะครับผม เดี๋ยวลองดูในอำเภอในตัวเมืองก่อน มี บ่วะ นี่นะครับก็มีอยู่ สองอันนะครับผม มีอยู่สองอัน Big C Super Center ขอนแก่น โอ้ เราก็ลองกดเครื่องหมาย question mark นะครับผม ลองดู แล้วก็บอกระบุเบอร์โทรนะครับ ก็จะมีราคา ยี่สิบ ร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับผม โอ Big C ก็หายากอยู่นะ ต่อไป Tesco Lotus นะครับ ราคา ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย เฮ้ย โห สูงสุดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ห้าพัน โอ้ครับ ก็ลองไปดูแถวขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ จะมีบ่ นี่นะ เอ้า บ่มีมาสั้น โอเคครับ เราก็มาเจอกันที่อุดรธานีนะครับ นี่ Tesco Lotus Express สาขาประชาสันติ อุดรธานีนะครับผม แล้วนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมสอน แต่แล้วก็กด question mark เหมือนเดิมนะครับ เพื่อดูว่าแต่ละที่มันมีราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็สูงสุด ห้าพัน โอ้ หลายว่ะ สุดท้ายนะครับก็คือการเติมแบบบุญเติมนะครับ ตู้บุญเติม แต่หลายคนก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตู้บุญเติมไม่มี Airpay นะครับ บางอัน นี่ก็มีทั้งหมด แปด ขั้นตอนนะครับ แต่ผมจะพาไปสอนเติมเลยเพราะว่าผมถ่ายถ่ายรูปมาไว้อยู่ โอเคครับ กดคำว่าเติม วอเล็ท และซื้อรหัสบัตรนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยัน เสร็จแล้วกดคำว่าเติม วอเล็ท นะครับ แล้วก็ Airpay ใส่เบอร์นะครับผม เสร็จแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็เลือกจำนวนเงินนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ โห อันนี้ค่าบริการแพงโพด ยี่สิบ เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เหรียญนะครับ แล้วก็ ก็เสร็จสิ้นบริการนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันก็เหมือนคลิปเก่าแหละ แต่เอามารวมกันเฉยๆนะครับ ก็มาถึงเรื่องสำหรับการเติม True Money Wallet นะครับ ใครที่อยากให้ผมเติมให้นะ คุณแบบคนดูเติมให้ส่ง True Money Wallet ให้ผมนะครับ ผมก็จะส่ง Airpay เข้าไปในบัญชี Airpay ของคนดูนะครับผม แต่ผมยังไงอ่ะ ผม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำดีหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกเกรียนนะครับ ที่แบบว่าผมโอนตังค์ให้เขาแล้วแต่เขาบอกว่า พี่ครับ ตังค์มันยังไม่เข้าเลยครับ พี่ต้องรับผิดชอบไงเนี่ย พี่ต้องคืนตังค์ให้ผมด้วยนะ แต่ที่จริงอ่ะเข้านะครับผม แต่เขาแบบเกรียนไง เข้าไปทำอย่างอื่นก่อน ผม แต่บอกเลยใครอยากเติมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่คนดูห้ามเกรียนผมเลยนะ ผมไม่เกรียนคนดูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาผมเติมผมจะอัดคลิปไว้ด้วยนะ อัดคลิปแล้วก็ส่งเป็นหลักฐานให้ดูนะว่าผมเติมให้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ฝากเอาลิ้นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืม อย่าเพิ่งทิ้งกันเด้อ ผมไม่ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye my love.